สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้ แนะนำสมาชิกใหม่ของทุเรียนบ้านเนินครับ นวลทองจันทร์ครับ นวลทองจันทร์ ซื้อมาจาก อำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ ไปเที่ยวด้านนู้นมาก็แวะซื้อมารอบหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อเดือนกว่าๆที่ผ่านมา ปรากฏว่าปลูกแล้ว รากเดินดี รากรัดเร็วเลยซื้อมาเพิ่มอีกหน่อยครับ นวลทองจันทร์นะครับ ปลูกมาเป็นคู่แข่งนี่ครับ คู่แข่งนวลทองจันทร์เหมือนกันครับ นวลทองจันทร์ ลูกหมูป้าตุ้ยพันไม้ นะครับ โทรมนะครับไม่ตายไม่โต ก็ยังไม่ถึงปีครับเกือบปีแล้วนะครับ อีก 4-5 เดือนก็ครบปีแล้วครับ ซื้อมา2ต้นครับจากลูกหมูป้าตุ้ย ทองนินจงกับ หลงลับแล ป้ายังอยู่ นะครับนวลทองจันทร์ ลูกหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับ โคนก็จะแตกนะครับ โคนจะแตก โคนแตกแล้วก็ จะงักการเจริญเติบโตนะครับ ไม่โตสักทีนะครับ ก็เลยซื้อมาเป็นคู่แข่งซะเลย อีกต้นหนึ่งคือหลงลับแล นะครับซื้อมาพร้อมต้นนี้นะครับ อันนั้นลากิน เกือบครึ่งต้นครับ ลาสีชมพูครับ ลาสนิมหรือลาสีชมพูผมเรียกลาสีชมพูครับ กินนะครับ ปลูกใหม่ดูทรงสวยครับ150 บาทครับ มาดูที่อันไหนจะไวกว่ากันนะครับ150 บาท อันนี้รู้สึกว่าจะแพงกว่าด้วยนะครับ นวลทองจันทร์ นี่ก็นวลทองจันทร์นะครับ โอ้เป็นคู่แข่งซะเลย โตเร็วๆนะจ๊ะ เดี๋ยวว่างจะ ถ่ายคลิปต้นหลงลับแลที่ว่าเป็นเชื้อราให้ดูนะครับ ตอนนี้ ทาด้วยปูนแดงอยู่นะครับ รักษาด้วยปูนแดงนะครับ แดดร้อนแต่เช้าครับ ร้อนมากๆ แดดจัด ดูท้องฟ้า ส้มเขียวหวาน พันธุ์สายน้ำผึ้ง แมลงกัดกินยอด2 ปีนะครับตัวนี้2 ปี 2 ปีกว่าๆ ได้แค่นี้ในพื้นที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีปุ๋ย หลงลับแล2 ปี ครบ2 ปีเดือนสิงหาที่ผ่านมาครับ หลงลับแลมี2ต้น ต้นนู้นสูงกว่านะครับงามกว่า กิ่งก้านสาขาดีกว่า นะครับ ต้นนี้ ก็ โตไปอย่างช้าๆนะครับ ใบเล็กนะครับ แตกยอดทีละสั้นๆ ต้นนี้ต้นคู่นะครับ นกขมิ้น ปลูกเป็นคู่แข่ง กับหมอนทอง สรุปแล้วไม่เคยแข่งกันเลยครับ โสมทั้งคู่นะครับโสมทั้งคู่เลย เจอราชมพู กินต้นหมดแล้วแตกแล้วก็มีราสีชมพูรอบแผลนะครับ ทั้งสองต้นเลย กิ่งเป็นก้านไม้กวาดนะครับ ก็รักษาด้วย ไตรโคเดอร์มาบ้างราแผลกระทาด้วย ปูนแดงนะครับผสมไตรโคเดอร์มานะครับ ก็ดูดีขึ้นหน่อยครับ หวังว่าคุณจะฟื้นนะครับ ไม่งั้นก็จะถูก โละหรือมีคู่แข่งนะครับ เหมือนต้นนวลทองจันทร์เมื่อสักครู่ โอเคครับวันนี้พาชม สมาชิกใหม่นะครับหนึ่งต้น คือนวลทองจันทร์ แกลงกับนวลทองจันทร์ แก่งหางแมว ดูที่ว่าอันไหนจะ งามเร็วกว่ากันนะครับ อันนี้หมอนทองกิ่งกระโดง110 บาท ผ่านการตัดรากขดนะครับรากขด ตัดยอด สูงได้พักหนึ่ง ลมพัดหักอีกนะครับ สวยงามมาก 2 ปีเดือนสิงหาที่ผ่านมานี่เองเหมือนกันนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ มาชมแค่นี้ละครับ แก้เหงากันไปนะครับแดดจัด หนีเข้าร่มก่อนนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ